You spy? Hi, Suki. <laughs> What you want?
They're fixing the fence.
I know. What you want?
Lettuce.
This one?
Lettuce.
It's not much left.
I just need a little
<laughs> ใกล้สิหมดแล้วเด้อ เดี๋ยวเก็บให้ไอ้ตื้อก่อนจักสองสามต้น สิได้ไปปลูกใหม่ล่ะเนี่ย วันนี้เราจะมาหาเก็บผักนะคะทุกคน ไปใส่ไอ้ก้อยกุ้ง สิไป That's enough. เก็บกินสิหมดแล้ว งามคักเด้อนี่ อิหยังนะ อ่ะ
You only got one kind?
Yeah, just one.
Okay.
ขอบคุณครับบ่
ขอบคุณครับ
เออ เอากองไว้นั่นล่ะ อาบู อัปเดตสวนหลังบ้านนะคะทุกคน สาวอุดรได้ไอ้ต้นบักชมพู่มา นี่ มาเพิ่มใหม่เด้อ ไอ้ยอดผักตำลึงบ่มียอดดอก มีแต่อันนั้น ไอ้เบิ่งผักหนูปลูกไว้ สารพัดพันธุ์ยังบ่ใหญ่นะคะทุกคนค่ะ แล้วก็จะมีไอ้บักแตง ยังบ่หดน้ำอยู่ ก็สิเป็นแห้งๆ แหน่จักหน่อยนะคะ จักสิเกิดบ่เกิดดอก อันนี้คือดอกทานตะวันนะ ต้นใหญ่ๆ ดอกอวบๆ นะคะ แล้วก็ไอ้ช่วงบ่มีหยังหลายค่ะทุกคนค่ะ ไอ้เฮ็ดไปตามประสานะคะ อันนี้คือสวนกุหลาบ แล้วก็นี่เป็นข้างบักถั่วนะคะ ข้างบักถั่ว สาวอุดรได้ไอ้ต้นดอนลีลาวดีบ่ เพิ่นเอิ้นหรืออิหยังเกาะ มาไว้นะคะ แล้วก็ได้มาพี่แมวให้ นี่หว่านในผักไว้ ผักกาดหินนะคะ ผักกาดหิน แต่ว่าช่วงนี้แห้งๆ นะคะ เดี๋ยวสาวอุดรสิขอเก็บไอ้ยอดไอ้หยังเกาะ นี่แหม สะระแหน่ก่อน สิไปใส่ป่นนะคะ สิไปใส่ป่นกุ้ง เบิ่งลูกหนูพุ้นนะ โอ้ย จอบคักนะคะ นี่ไอ้ช่วงนี้ยังบ่มีผักเกิดนะคะ อากาศกำลังเริ่มสิอุ่นนะคะ เพราะว่ามันเพิ่งหายหนาว เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับก้อยกุ้งนะคะ มื้อแลงทุกคน นี่คือคอสโม <laughs> Hi Cosmo. Cosmo, you sleepy? <laughs> Good boy. Handsome, handsome.
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอค่ะ สาวอุดรคนไกลบ้านค่ะ มื้อนี้สาวอุดรพากินข้าวนอกบ้านนะคะทุกคน บรรยากาศยามแลงนะคะ แบบตะเว็นตกดินนะคะทุกคน เฮ้ย อยู่ไสละตะเว็นนะคะ แล้วก็กินข้าวข้างนอกนะคะ เฮ้ย เบิ่งลูกหนูก่อน <laughs> มื้อนี้ได้ป่นกุ้ง กุ้งเหนียวๆ นะคะ ไอ้ตือผัดกะเพรากุ้งให้กิน อาจสิมืดแหน่เด้อจักหน่อย พี้ แต่แซ่บแฮง ซิมไปแล้วล่ะ แซ่บ มา หิวข้าวแหม มื้อนี้ไปกินอาหารจีนบุฟเฟ่ต์มา ไปซื้อของก็เลยแบบกินง่ายๆ มาค่ะทุกคน จ้ำเหนียวๆ นะคะ อาจจะแหลกแหน่บ่แหลกแหน่ มันตำยากแหม กินคำใดก็แซ่บคำนั้น ตอนนั้นเนี่ย สุกี้ หอมแดงนะคะ กินกับหอมแดงแซ่บ ว่าสิลาบไหม ลืมไอ้ว่าบ่มีดีงัว สั่งเพิ่นไปแล้ว อร่อย อิหยังน้อ ฆ่ากันสองคนน่ะ พ่อกับไอ้คอสโม ลมเย็นดีแฮง มื้อเช้าย้อนหยุดงานนะคะทุกคน จากหลังบ้าน เนื้อผัก ผักชี ผักตั้งโอ เดี๋ยวกินข้าวเราจะไปหดน้ำผัก แซ่บ แบบว่าบ่ได้กินโดนแล้วเมนูนี่นะ เพิ่นจอบเฝ้า โอ้ย เผ็ด ลาบปลาตองหนูก็อยากอยู่ บ่ได้กินโดนครับ ก้อยไข่มดแดงเนาะ ใส่ไอ้หน่อไม้เนาะ แกงไข่มดแดงใส่หน่อไม้หรือว่าผิด โอ้ เผ็ดแฮง ชะบัว มามีเผ็ดหอม เดี๋ยวหน่อย อากาศเพิ่นเพิ่งเข้าสปริงอะค่ะ กำลังสิเข้าฤดูใบไม้ผลิ เข้าแล้วล่ะ เด็กน้อยออกมาเล่นกัน ผู้ใดบ่มักกินดิบกะเอาไปคั่วนะคะ แซ่บคือกัน นั่งกินข้าว บรรยากาศได้ขนาด อู้แหม หอมแดงเผ็ดแฮง ลองเขาไหม พี่เมย์ให้มาก ค่ะฟัง หลังบ้าน หลังบ้านหนูเนี่ย เขาเป็นคนดำนะ เมืองจีเรีย มักเปิดเพลงเสียงดังดัง แต่ว่าหนูเคยเอิ้นตำรวจแล้วสองเทื่อ จักมาบ่มาบุ ล่าสุด อิหยังมือคือเป็นบุบๆ มือฉันไปโดนอะไรเนี่ย ล่าสุด เพิ่นเลี้ยงแพะ เลี้ยงแพะหรือเลี้ยงแกะ เอามันดังแบ้แบ้ สามตัว บัดนี้อัน ลูกหนูน่ะ ขุดนำฮั้ว เดินน่ะ เนาะ แข้งข่อย เป็นหลุมเป็นบ่อหมด เมื่อย หนูละเมื่อยนำขุดนำไง นำถม อะไรสุกี้ Cabbage หึ หึ แล้วก็ ในหมู่บ้าน มันมีกฎ ห้ามเลี้ยงสัตว์นะคะ เลี้ยงได้แค่หมา หมาแมวค่ะ เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะอิหยังซี้ มันเป็นหมู่บ้านเนาะ มันเลี้ยงบ่ได้ สบู่ บัดนี้อันก็จั่งว่า เนาะ ก็เลยจั่งว่า สมมุติเขาว่า ฟลอริดา ผู้ใดอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเนาะ ตามใจเจ้าของ แต่หนูบ่ได้รีพอร์ตอิหยังรายงานเขานะ เพราะว่าเขาบ่ได้รบกวนหยังหนู แต่ว่าเรื่องเสียงดัง เพลงหยังซี้ หนูรายงานอยู่ เพราะว่าเราต้องไปเฮ็ดงาน เราต้องนอนแม่นบ่ล่ะ แบบเขาดังจนแบบบ้านเรานี่ระทึกเลย บอกว่าข้อยก็ได้ยินเสียงล่ะ ดังได้ล่ะฮึ ดนตรีแบบนี้น่าจะเป็นของเม็กซิโก น้ำบ่ร้อนไหมครับ อิ่มแล้วบาด กินไปเว้าไป สาวอุดรสิ ตะเว็นยังบ่ตกดินเนาะ สาวอุดรสิไปรดน้ำต้นไม้ แซ่บมากเลยค่ะทุกคน กินไปก็ฟังสาวอุดรจ่มไป มันค่อยได้บรรยากาศ โอเค นี่เก็บได้ชูอยู่ค่ะ ข้อชาบู เดี๋ยว here come. ชาบู come. You want some? Okay. Sticky. Love sticky rice. Huh? Don't bite mommy. Gentle. Okay, you take first. Now your turn. There you go. Easy. โอเคแล้วค่ะทุกคน วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะ สาวอุดรอิ่มแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่ อาทิตย์หน้าคือสิบ่ได้มา ว่าสิไปเฮ็ดภาษี ก็มันสิหมดกำหนดก่อนเนาะ เหลือเวลาอยู่ 2-3 อาทิตย์เนี่ย อาทิตย์หน้าก็สิสิ้นเดือนพอดี แล้วก็มันหมดเขตวันที่ 14 15 เมษาเนาะ เดี๋ยวมันสิได้เสียค่าหยังก็คือ เพนัลตี้นะ โอเคค่ะ ไปแล้ว เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาใหม่ บ๊ายบาย